สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวศรีอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้สาวศรีกับเพิ่งมาจาก ช้อปปิ้งร้านอินเดียร้านแขกนะคะถั่วได้บักถั่วนะคะบักถั่ว ได้อันนี้พร้อมนะคะ แล้วก็ มะละกออีกแล้ว ก็จะมีผักชีลาว ถั่วงอกนะคะถั่วงอกก็มี ก็ได้บักเขียมานะคะบักเขีย แล้วก็ นี่นะคะผักบุ้งผักบุ้งสวยมากเลย กำนี่ก็ร้อยกว่าบาท ก็จะมีอันนี้นำนะคะ ได้อะไรอ๋อได้อันนี้นะคะบักอันนี้ น้องจ๋าสะออนมากเลยบัก คุณทันนะคะคุณทัน ในบักไงหนึ่ง ซื้อมาหาหน่วย ได้มาคุณทันนะคะ คุณทันไงนะคะ แล้วก็มีอีกถุงหนึ่งนะคะถุงนี้ก็จะมีอันนี้นะคะผักชีรากผักชี อันนี้ของ ไชนีสนะคะ ก็ซื้ออันนี้มันมาค่ะ ลูกชิ้นปลา อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะน้ำตาลก้อนน้ำตาลมะพร้าว ก็ซื้อบักพริกมาอีกถุงหนึ่ง ร้อยกว่าบาท นี่จะทำกุ้ง อ่าแซลมอน แซลมอนเขาเรียกอะไรนะแซลมอนแช่น้ำปลานะคะ ซื้อแซลมอนมา ลดราคา มีอะไรอีก เอาสีพือปูมาแพ็คหนึ่ง ปูนะคะ ตัวใหญ่ สองร้อยกว่าบาทเนี่ยประมาณนี้นะ ก็จะมีขาดบ่ได้มาม่านะคะมาม่าแบบนี้ มันก็จะเป็นเส้นขนมจีนแห้งนะคะ มักเส้นน้อยๆแบบนี้มันเหนียวนี่นะคะเส้นน้อยๆมันสิเหนียว นุ่ม มาต้มยำได้หลายอย่างนะคะมื้อนี้ก็สิ มีหมูซื้อหมูมาแล้วก็สิมาอบนะคะมื้อนี้ก็จะมาทำ หมูกับข้าวฝรั่งนะคะมื้อนี้ มื้อนี้ก็ได้ของมาหลายแล้วค่ะ หมดเยอะเลยค่ะมาม่านี่ตัวนี้ก็มี นี่สาวศรีก็ขอตัวไปเก็บของก่อนนะคะไปก่อนจ้าบ๊ายบาย จวด